ครับ จากช่องรถขุดโคกนาอุดรสอนทำ YouTube และแฟนเพจนะครับ วันนี้เราอยู่ที่งาน ปั้นคัน ทำทางเข้านานะครับ รับจ็อบก่อนจะปิดงานปีใหม่นะครับ วันนี้วันที่น่าจะ30นะครับ ก็ก่อนปิดงานก็มารับจ็อบใกล้บ้านนะครับ วันนี้ก็ทำ2งานนะครับ ทำอยู่แถววังทองงานหนึ่งแล้วก็ย้ายมาแถวบ้านอีกงานหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็กำลังฝึกเด็ก สร้างอยู่นะครับสปาร์คดัมซิ่งนะครับ กำลัง ซ้อมขับแมคโครอยู่นะครับ ก็ มาอยู่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับ ประมาณวันที่10ก็ราวๆประมาณเดือนครึ่ง น่าจะได้ครับประมาณ เดือนครึ่งแล้ว ก็ได้ มีจังหวะก็ได้ฝึกขับบ้างนะครับ ช่วงที่งานไม่เร่งนะครับ ก็อย่างงานนี้นะครับ ก็งานจะจบแล้วนะครับ ก็เหลือเวลาอีก ชั่วโมงกว่าก็ ถือว่าเวลาไม่เร่งนะครับ ก็เลย ให้ฝึกขับนะครับ ก็ก่อนจะฝึกก็เริ่มต้นจากการเลี้ยงบุ้งกีก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าน่าจะเลี้ยงบุ้งกีได้แล้ว ก็เลยให้ฝึกซ้อมทำงานจริงนะครับ ตอนนี้ก็สปาร์คดัมซิ่งกำลังฝึกขับอยู่นะครับ แล้วก็ ต้องฝึกรุ่นใหม่ขึ้นมาทดแทนนะครับ ไม่งั้นคนขับแมคโครเนี่ยมันค่อนข้างจะขาดแคลนนะครับ หายาก คนขับแมคโครที่ว่าสามารถขับแล้วทำงานได้ดีเนี่ยหายากนะครับ ก็ ผมก็ได้ทำการฝึก ขึ้นมาเองนะครับ ก็คาดว่าฤดูกาลเดียวน่าจะทำงานได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ได้ประมาณเดือนครึ่งเนี่ยก็เริ่มทำงานได้บ้างแล้วนะครับ สังเกตว่า ก็เริ่มจะฝึกทำงานได้บ้าง คือเดือนครึ่งนี้ไม่ได้หัดขับทุกวันนะครับ บางวันก็ไปขับ6ล้อบางวันก็ไปทำอย่างอื่น งานไหนงานเร่งก็ไม่ได้ขับนะครับ อันนี้ได้ฝึกขับประมาณครั้งที่10นะครับ เอาเป็นนับครั้งดีกว่า ประมาณครั้งที่10ส่วนวันไหนว่างๆก็จะซ้อมเลี้ยงบุงกี ให้ได้แนวราบนะครับ พอซ้อมบุงกีได้แนวราบแล้วเราก็จะเริ่มฝึกทำงานจริงนะครับ เพราะว่าเราจะมีทักษะพื้นฐานแล้ว เนี่ยก็สังเกตว่าจะเริ่มลอกเลี้ยงพื้นได้นะครับ ถ้าเราฝึกการเลี้ยงบุงกีเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ซ้อมทำงานจริงนะครับ ก็ยังไม่เคยทำงานจริงสักทีนะครับ ก็ ให้ฝึกดูโดยการเร่งเครื่องประมาณเบาๆกลางๆก่อนนะครับ ไม่ได้เร่งเครื่องเยอะ ก็เบื้องต้นก็จะสอนวิธีการทำงานก่อนนะครับ แล้วก็ฝึกทักษะเลี้ยงบุ้งกีไป พอเลี้ยงบุ้งกีได้แล้วเราก็สามารถจะทำงานอย่างอื่นได้นะครับ แต่ว่าการทำงานได้ไม่ได้ต้องอยู่ที่การวางแผนแล้วก็ การ ศึกษางานนะครับ ต้องใช้เวลานะครับตัวนั้น บางคนก็ไม่เท่ากันนะครับ บางคนก็ใช้เวลามาก บางคนก็ใช้เวลาน้อยนะครับ ก็แต่เบื้องต้นเราต้องมีโอกาสนะครับต้องให้โอกาส ฝึก งานนี้เป็นงานเหมานะครับงานเหมาเรา ตัวคันเนี่ยผมปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วทางเข้านาเนี่ยครับเหมาอยู่ 5,500 นะครับไม่แพง ถือว่าราคาเบาๆเพราะอยู่ใกล้บ้านนะเพราะผมจะย้ายกลับมาจอดบ้านอยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ห่างจากบ้านประมาณ100 เมตรเองครับอยู่ไม่ไกล ตอนนี้เป็น งานปั้นคันเข้านานะครับทำทางทำถนนเข้านา ระยะทางน่าอยู่ประมาณ60 เมตรได้ประมาณเนี้ยกว้าง3 เมตรนะครับ สูงก็ราวๆสัก60 ถึง 70 เซนนะครับ นี่ครับ ตัวทางเนี่ย เราปั้นไปแล้วนะครับ ก็ถือว่า ก็คุ้มอยู่นะครับ ตัวหลุมที่เราขุดมาเนี่ยแล้วก็ไล่กำลังแมคโครไล่เขี่ยกบนะครับเห็นสังเกตว่า ก็เขี่ยกบให้นะครับ แต่ตอนที่ว่าตกลงกันเราไม่ได้ตกลงว่ามีกบด้วยนะครับแต่นี่คือทำแถมให้เฉยๆนะครับ ก็คือปกติเราว่าขุดโปะเฉยๆไม่ได้กบให้นะครับ ที่ตกลงกันว่าเขาจะเอารถไถมาดันไล่กบเองนะครับ แต่นี่เวลาเหลือนะครับก็เลยเขี่ยให้แถมนะครับ ไม่ได้คิดมากก็ทำงาน ก็ทำให้ที่ลูกค้าพอใจเราอยู่ได้นะครับมีกำไรบ้างก็โอเคครับ ก็พอดีให้ สปาร์คฝึกขับด้วยนะครับ มีเวลาเหลืออีกชั่วโมงกว่าๆนี่ครับ ก็คนเรามันต้องมีโอกาสได้ฝึกทำนะครับ อยู่ดีจะเป็นเลยเกิดมาแล้วขับเป็นเลยไม่มีครับไม่มีใครขับเป็นหรอกครับถ้าเราไม่ให้โอกาส ปีหน้าใครจะมาเนี่ยเตรียมตัวเลยนะครับ อายุไม่เกิน20นะครับ15 ถึง 20 ปีนะครับ มาเลยถ้าใครสนใจ ไม่ติดยา ไม่มีภาระผูกพัน มีใจรักนะขยันนะครับขยันและมีใจรัก อาชีพนี้ต้องใจรักจริงๆนะครับเพราะว่ากว่าจะเป็นรถเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะครับไม่ใช่จะใช้เวลาฝึกแค่วันสองวันนะครับ ต้องใช้เวลาเป็นปี2 ปีบางคนก็ความอดทนไม่พอครับอยู่ไม่ถึง ก็เลิกไปทำอย่างอื่นนะครับ เบื้องต้นเราต้องมีใจรักนะครับแล้วก็ ไม่ควรจะยุ่งเกี่ยวยาเสพติดนะครับเพราะว่า ถ้าไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติดอ่ะมันจะเน้นไปทางยามากเกินไปนะครับ ก็จะไม่มีจิตใจในการที่จะทำอย่างอื่นนะครับ ก็นี่ครับ ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ขับเป็นครั้งประมาณครั้งที่10นะครับ ก็ฝึกขับโยกไปโยกมาอยู่ประมาณสัก วันละ5 นาที10 นาทีนี่ครับ ประมาณวันละ10 นาทีช่วงว่างนะครับ ก็ให้ฝึกขับ เพราะว่าเดี๋ยว ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าไม่เกิน1ฤดูกาลเนี่ยสามารถทำงานได้แล้ว ก็จะเริ่มตักดินใส่รถได้แล้วครับ ตัวนี้
ก็ฝากติดตามต่อ ในคลิปหน้านะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาด
นี่ครับ
คลิปดีๆนะครับ